เซงทุกโค้ง หลุดทุกช่องเดวิด Trezeguet Gentleman of Juventus จะเก่งแค่ไหนจะโหดขนาดนั้นไหม ไปดูกันครับ ณฐภัทร shop บริการรับซื้อขาย ID FIFA มีทั้ง ID พร้อมเล่นและ M ล้วน ราคาถูกเริ่มต้นเพียงแค่ 100 บาทเท่านั้น อัปเดต ID สดใหม่ทุกวัน ตอบเร็วทันใจตลอด 24 ชั่วโมง ซื้อขายง่ายปลอดภัยเครดิตเพียบต้องณฐภัทรสิริสมเท่านั้น สวัสดีวัยรุ่นชาว FC Online ทุกคนนะครับ วันนี้ก็กลับมาอีกแล้วกับรายการรีวิวนักเตะของพี่นั่นเองนะครับผมก็สำหรับวันนี้เป็นคิวของเดวิด Trezeguet BTB หรือว่า Back to Back นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูstat คร่าวๆกันก่อนแล้วก็พี่จะมาอธิบายถึงความรู้สึกที่พี่มีต่อเจ้า Trezeguet BTB ตัวนี้เลยนะครับผม FP อยู่ที่ 23 ครับผม ส่วนสูง 187 เซนติเมตรน้ำหนัก 75 กิโลกรัมรูปร่างผอมนะครับ เท้าซ้าย 4 เท้าขวา 5 นะครับผม ส่วนนิสัยที่ให้มานะครับ จะเป็น power header อย่างเดียวเลยนะครับ ก็คือโหม่งบอลได้ดีนะครับผม ในส่วนของ stat ทางด้านขวานะครับผมความแข็งแกร่ง 130 นะครับ speed ต้น 127 ความเร็ว 126 นะครับ เลี้ยงบอล 120 ควบคุมบอล 127 ครับ ส่งสั้น 121 จบสกอร์ 134 พลังการยิง 129 โหม่งบอล 134 ยิงไกล 122 วอลเล่ 129 ยืนตำแหน่ง 134 ครับผม ก็สำหรับเจ้า Trezeguet ตัวนี้นะ ต้องบอกก่อนเลยว่ามันเป็นตัวที่ต้องเล่นกับ full team ยูเวนตุสหรือว่า full team ฝรั่งเศสเท่านั้น แต่แนะนำถ้าให้ดีนะ คือควรเล่นกับ full team ยูเวนตุสมากกว่านะครับผม เดี๋ยวเรามาเจาะลึกในเรื่องของเท้ากันดีกว่านะครับ เท้าซ้ายที่ให้ 4 ถามว่ามีปัญหาไหมนะครับ ก็แอบมีปัญหานิดนึงในเรื่องของการยิงลูกปั่นเนาะ แล้วก็จุดเด่นๆเลยนะครับของ Trezeguet เนาะ จะเป็นเรื่องของการจบสกอร์ที่ทำได้ดีมากๆ แล้วก็พลังการยิงที่ค่อนข้างแรงมากๆเลยทีเดียวนะครับผม แล้วก็จุดเด่นๆเลยอีกอย่างหนึ่งของ Trezeguet นะครับในเรื่องของความแข็งแกร่งนะครับผม คือลูกดื้อเยอะมากนะครับผม แล้วก็กองหลังนี่ต้องตัวใหญ่ๆหน่อยถึงจะชน Trezeguet ลงนะครับผม แล้วก็ในเรื่องของพลังการยิง เรื่องการโหม่งการจบสกอร์ค่อนข้างทำได้ดีนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเลยในเรื่องของการยืนตำแหน่งนะครับผมเดวิด Trezeguet ยืนตำแหน่งได้ดีมากๆนะครับผม แต่ว่าข้อเสียเลยหลักๆเลยก็คืออาจจะมีความเร็วที่ไม่มากเท่าไหร่ นี่ขนาดบวก boost บวก7อะนะพลังมันยังน้อยอยู่เลยนะครับผมก็คือถ้าสมมุติว่าเราขึ้นเกมกันจริงๆ อาจจะต้องรอเดวิด Trezeguet วิ่งขึ้นไปหาช่องก่อนนะครับผมแต่ว่าหลายๆจังหวะที่พี่อาจจะตัดมาให้ดูนะครับคือเป็นจังหวะที่เดวิด Trezeguet นี่คือหลุดไปเลยนะครับผมซึ่งนั่นคือจุดเด่นเดียวเลยของเดวิด Trezeguet ก็คือจะมีจังหวะที่แบบหลุดเดี่ยวแบบหลุดไปเลยนะครับกองหลังก็วิ่งตามทันก็จริงแต่ว่าชนไม่เข้านะครับเพราะว่าด้วยความแข็งแกร่งที่มันค่อนข้างเยอะนะครับผมส่วนในเรื่องของการยิงลูกปั่นอาจจะทำได้ไม่ค่อยดีมากเท่าไหร่นะครับผมก็คืออาจจะต้องถ้าสมมติอยากยิงปั่นจริงๆต้องแบบว่าเหมือนแบบตั้งท่าดีๆแบบไม่ใช่แบบรับบอลมาแล้วยิงเลยนะครับผมอาจจะต้องตั้งท่าดีๆนิดนึงนะครับผมสำหรับการยิงเนาะไม่ว่าจะเท้าซ้ายหรือเท้าขวาก็ตามนะครับผมแต่ในเรื่องของลูก low shot นะครับหรือว่าลูกยิงไกลก็ค่อนข้างทำได้ดีมากๆเลยสำหรับเจ้าเดวิด Trezeguet เนาะคือ ต้องบอกก่อนนะครับสำหรับความรู้สึกจริง ๆ เลยที่พี่มีต่อเดวิดเทเซเก้นะครับเป็นตัวที่พี่ไม่อยากแนะนำคนอื่นเลย หมายถึงว่าถ้าสมมุติว่าคุณทำ full meta หรือว่าคุณทำ full ที่แบบว่าไม่ใช่ full ฝรั่งเศส full ยูเวนตุสนะครับพี่อาจจะไม่แนะนำให้เล่นเลย หรือว่าถ้าใครอยากใช้แค่บวก 5 นะครับผมพี่แนะนำให้ปี top top อาจจะปีไอคอนไอคอน TM เลยแบบนี้นะครับผมไม่แนะนำให้ลงมาเล่นแบบ BTB นะครับผมถ้าใครอยากเล่นจริงๆนะครับเงื่อนไขข้อหนึ่งเลยนะครับผมก็คือควรมี boost บวก 8 อยู่แล้วนะครับผมก็คือมีนักเตะบวก 8 น่าจะ 6 คนขึ้นไปเนาะนะครับผมถึงจะได้บวกพลังแบบ Color Team บวก 7 แบบนี้นะครับผมคือต้องแค่นั้นเลย ถ้าสมมติว่าใครอยากลองเทเซเก้บวก 5 จังอะไรอย่างเงี้ยคือลองได้แต่ว่าแบบถ้าจะเอามาเล่นหลักๆ เลย อาจจะไม่ค่อยแนะนำมากเท่าไหร่นะครับผมสำหรับเจ้าเดวิดเทเซเก้เนาะแต่ว่าในไฮไลท์ที่เราจะได้เห็นนะครับผมจะมีลูกหลุดเดี่ยวเยอะมากนะครับผมซึ่งแบบว่าลูกหลุดเดี่ยวคือพี่แบบไม่ต้องพยายามเล่นให้มันหลุดเดี่ยวขนาดนั้นเพราะว่ามันสามารถหลุดไปได้แบบนั้นง่ายมากๆเลยนะครับผมแต่ว่าเรื่องการจบสกอร์เนาะพลังมันอาจจะดูดีจริงนะครับพลังในเรื่องของการจบสกอร์เนาะแต่ว่าจริง ๆ แล้วแบบในการเล่นจริง ๆ แล้วนะครับผมอาจจะต้องแบบตั้งใจยิงนิดนึงนะครับผมไม่ใช่แบบกดแค่แบบกดจึ๊กกดจึ๊กอะไรเงี้ยยิงเข้าเลยอาจจะต้องแบบตั้งใจยิงนิดนึงดูมุมที่จะยิงดีๆนิดนึงนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวนี้โกก็อาจจะแบบไม่ได้แบบแล้ว <laughs> อะไรประมาณนี้นะครับโกก็แบบค่อนข้างเก่งขึ้นแล้วนะครับผมอาจจะต้องดูเรื่องของการยิงนิดนึงนะครับผมก็คือแบบต้องอึบยิงนิดนึงนะครับประมาณนี้เลยโอเคเดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์กันเลยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจบไฮไลท์เดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับผมแล้วก็ก่อนอื่นเลยนะครับก่อนดูไฮไลท์นะครับฝากกดไลค์ให้พี่ด้วยแล้วกันนะครับผมนะใกล้ครบ 3,000 sub แล้วก็ขาดอีก 900 โอ้โหก็คืออีกนิดเดียวนะครับผมโอเคยังไงไปดูไฮไลท์กันเลยครับผม แต่เอาจริงนะคือตอนแรกตื่นมาเว้ย นึกว่าวันนี้แม่งเป็นวัน นึกว่าวันนี้มันเป็นวันอันนั้นแล้วเห็นปะเทเซเก้มันจะมีลูกแบบนี้ไหม เทเซเก้มันจะมีลูกแบบนี้ ไอ้ลูกแบบ วิ่งทะลุช่องไปเลยอ่ะพี่รบกวนแล้วกันถ้าสมมติว่าพวกเราทุกคนนะเห็นคลิปพี่ลงใน YouTube หรืออะไรเงี้ย หรือว่าตอนที่แบบเราเข้ามาไลฟ์พี่แล้วเราเห็นคลิปใหม่พี่ฝากกดไลค์ฝากอะไรหน่อยแล้วกันเนาะ ถือว่าเป็นการสนับสนุนพี่แบบไม่ต้อง donate ก็ได้แต่ว่าแบบถ้าเห็นคลิปพี่ก็
Why are you running?
ฝากช่วยหน่อยนะ
Why are you running?
เย้ เอ้าไอ้เชี่ยเราทำไมมันชอบรับบอลอย่างนั้นวะ โอเค ทำไมมันชอบรับบอลแบบปล่อยบอลวะเชี่ยกูไปกดอะไรวะ นี่คือสงสัยส่วนตัว คนละสไตล์กันแบบ มากๆ จัดไปฮะเกิดแบบแม่งให้แบบ 8,000 ล้านอะไรเงี้ยกูซื้อแม่งเลยอะไรเงี้ย สุดท้ายก็ไม่มีฮะ คุณโดนนะ คุณโดนนะ คุณโดนนะคุณโดนนะรู้แล้วว่า Trezeguet มันเล่นยังไงอะพี่โดจริง เล่นกับเอิร์ธมันไม่ไหวนะ ถ้าเป็นตัวอื่นมัน แล้วยกมาลูกนี้ฮะ ยกมาลูกนี้ฮะสโตนจอห์นสโตนสัก BTB บวก8ไหมเชื่อแต่ราคามันแพงเกิน ใกล้แล้วต้อยโรดิเกอร์ต้อยพี่เก็บเกือบครบแล้ว น่าจะเก็บไฮไลท์น่าจะเหลืออีกประมาณ ใกล้ครบแล้วจริงๆอ่ะ น่าจะเหลืออีกประมาณ 90% มั้ง พี่ยังไม่เสร็จ น้องคือหาโอกาสเล่นไอคอนทีเอ็มไม่ได้นะบัลลักอ่ะ จริง ไม่ล้ำดิ มันไม่ล้ำดิมันไม่ล้ำดิ โอเค TSM พี่มันไม่ถึง <laughs> แค่นั้นแหละปัญหามันอยู่แค่นั้น มันไม่อยู่ที่คือใจพี่มันถึงอยู่แล้วเนาะ พี่กล้ากดซื้ออยู่แล้ว มันไม่ได้เป็นปัญหากับพี่ในการกดซื้อเลย อุ้ยแต่ Trezeguet เล่นไปเล่นมา หรือว่าแบบว่า แบบเฮ้ยมึงกูฝากซื้อรองเท้าหน่อยเพื่อนฝากอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีแบบลักษณะประมาณนี้น้อง ถ้าแบบมันมีบวก2ตั้งมาก็ซื้อเลยครับ แล้วมาตีเอง ตีขึ้นให้ ไอ้เหี้ยเอ้ยแต่คือแบบ โด BWC แม่งกูขายตอน แม่งราคาแบบ 200,000 ไอ้เหี้ย แม่งตอนนี้ 600,000 ยัดเข้ โคตรเหี้ย จะเอาเท่าไหร่กันแน่ไอ้หนุ่มเอ้ย เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้าเดวิดเทเซเก้ปีนี้เนาะก็นะครับอย่างที่พี่บอกไปนะครับผมถ้าใครอยากเล่นจริงๆแนะนำเป็นบวก8ปีนี้เลยนะครับผมหรือว่าถ้าใครแบบว่าแบบไม่ใช่ full ยูเวนตุสหรือว่า full ฝรั่งเศสเนาะก็อาจจะไม่ค่อยแนะนำไม่เท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าเรียกว่ายังไงเดวิดเทเซเก้มันจะมีแบบลักษณะเฉพาะตัวที่แบบว่าถ้าใครชอบก็จะชอบเลยใครไม่ชอบก็จะไม่ชอบเลยนะครับอย่างถ้ายกตัวอย่างง่ายๆอาจจะเป็นพวกแบบ ตอเรสอะไรอย่างเงี้ยครับหลายๆคนอาจจะชอบตอเรสนะครับส่วนตัวพี่ก็ชอบเหมือนกันนะครับแต่ว่าหลายๆคนอาจจะบอกว่ายิงเบาบ้างยิงไม่ดีบ้างหาช่องไม่ดีบ้างอะไรอย่างงี้นะครับผมก็คือมันจะเป็นนักเตะที่ค่อนข้างมีสไตล์เฉพาะตัวนะครับผมแต่สำหรับพี่พี่ชอบมากๆนะครับผมเพราะว่าเป็นกองหน้าที่บังบอลได้ยิงไกลโอเคนะครับผมแต่เรื่องของการปั่นก็อาจจะแบบต้องอึบนิดนึงนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับผมยังไงไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าๆแล้วกันฝาก support กันไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ไปแล้ว see you again next time เจอกันครับ